สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูแคคตัสอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแคคตัสที่ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็น่าสะสมนะคะ เขามีลักษณะเด่นอยู่ที่ หนามของเขานะคะ หนามของเขาเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก หนามของเขาสวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็สีของหนามเขาเนี่ย จะเป็นออกสีทองๆนะคะ ปลายออกสีแดงๆแบบนี้นะคะ ออกจากสีทองแดงเนาะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แค่หนามของเขาก็กินขาดแล้วนะคะสำหรับแคคตัสตัวนี้นะคะ แคคตัสตัวนี้เนี่ยเป็นแคคตัสที่ ราคาไม่แพงนะคะ มีตั้งแต่ 25-30 บาทนะคะ ก็ราคาก็ประมาณนี้เนาะ เท่าที่เคยซื้อมาเนาะ 25-35 บาทนะคะ ก็ประมาณนี้เป็นแคคตัสที่ราคาไม่แพง แล้วก็สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆมือใหม่เนี่ยสมควรมีไว้ในครอบครองนะคะ เป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรจะ มาพูดถึงการทำจำนวนแคคตัสตัวนี้นะคะ ชื่อว่านิ้วทองนะคะ นิ้วทองที่รู้จักกันก็คือชื่อนิ้วทองนะคะ แต่ว่าชื่อทางการชื่อภาษาอังกฤษมุมเกษตรก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจทีนี้ถ้าไม่แน่ใจมุมเกษตรก็อยากจะ พูดถึงชื่อที่รู้จักโดยทั่วๆไปนะคะ ก็คือนิ้วทองเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มีนะคะ ต้นนี้ก็คือการทำจำนวนเนี่ย เราสามารถที่จะปาดเขานะคะ ปาดเขาเพื่อที่จะให้โคนของเขาเนี่ยแตกหน่อฟอร์มกอ แตกหน่อเพื่อทำฟอร์มกอ หรือว่าแตกหน่อแล้วเราสามารถเด็ดเขาไปทำจำนวนได้นะคะ ส่วนของปลายหรือว่าส่วนของยอดของเขานะคะ เราก็พอปาดมาปุ๊บ เราก็เอาเขาไปทายาเร่งรากนะคะ แล้วก็วางเขาไว้ในที่ลมพัดได้ลมพัดผ่านได้ดีนะคะ อย่าเอาเขาไปวางไว้ในที่อับชื้นนะคะ เพราะว่า แคคตัสหรือว่าต้นไม้ที่แบบมีแผลสดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวางไว้ในที่อับชื้นเนี่ย เขาสามารถที่จะติดเชื้อราแล้วก็เน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราควรที่จะเอาเขาไปวางไว้ในที่ลมพัดโกรกดี แต่ว่าเป็นในร่มนะคะ ไม่ควรที่จะโดนแดดเนาะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2อาทิตย์เนี่ย เขาก็จะมีรากออกมาแบบนี้นะคะ ขาวๆตรงนี้คือรากของเขานะคะ แผลเขาแห้งสนิทดีนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกเราก็ต้องมาสังเกตว่าแผลเขาแห้งสนิทดีไหม มีรอยเชื้อราเชื้อโรคอะไรไหมนะคะ ถ้ามีเราก็ทำการรักษาก่อนที่จะเอาไปปลูกเนาะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราปลูกไปเขาก็อาจจะตายได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มียาเร่งรากนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เราแค่เอาเขาไปวางไว้นะคะ วางไว้เฉยๆ พอแผลเขาแห้งนะคะ รากเขาก็จะ มาได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะช้ากว่านิดนึงแค่นั้นเองนะคะ สำคัญที่อย่าเขาเอาไปวางไว้ในที่อับหรือว่าชื้นแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้พอเขามีรากแบบนี้ปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาเขาไปลงปลูกได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ไม่อยากจะรอให้เขามีรากก็พอแผลแห้งดีก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ก็คือ ระยะเวลา 3-7 วันนะคะ เราก็สามารถพอแผลเขาแห้งดีแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเขาไปปลูกได้เลยเนาะ แต่สำหรับอยากจะแนะนำว่าสำหรับ หน่อหรือว่าเป็นไม้ที่เราปาดยอดแบบนี้ ถ้าเกิดว่ารากของเขายังไม่มาเนี่ย เราปลูกเขาไว้สัก 3-5 วันแล้วเราค่อยรดน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็การรดน้ำเนี่ยเรารดน้ำให้พอชุ่มๆนะคะ ชื้นๆนะคะ อย่าให้ชุ่มจนเกินไป เพราะถ้าชุ่มจนเกินไปหรือว่าการใช้กระถางเนี่ยเราควรใช้กระถางที่เหมาะสมกับเขานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกระถางที่ใหญ่เกินไปนะคะ บางทีดินอาจจะแบบ แห้งช้าทำให้เขาแช่อยู่ในความชื้นนานเกินไปนะคะ เขาก็มีโอกาสเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของขนาดกระถางก็สำคัญนะคะ ทีนี้มุมเกษตรจะ เอามาปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะ การปลูกก็เหมือนปลูกแคคตัสทั่วๆไปนะคะ เหมือนกับการปลูกแคคตัสทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะเอา ต้นที่มีต้นยอดไม้ที่เราปาดไว้ที่มีรากแล้วเนี่ยมาวางปลูกเหมือนแคคตัสทั่วๆไปนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราต้องเบามือนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขามีรากแล้วนะคะ เราระวังรากของเขานิดนึงนะคะ มุมเกษตรจะคว้านดินออกมานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็วางเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาดินกลบเขานะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ต้องระวังเขานิดนึง เพราะว่าถ้าเราแรงเกินไปรากเขาอาจจะช้ำได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้รากเขายาวเกินไปนะคะ ถ้ารากยาวเกินไปบางทีเราปลูกไปเนี่ยรากเขาก็จะเสียหาย แล้วก็เขาต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอีกนะคะ จากนั้นเราก็โรยหินหน้ากระถางให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะ แต่ถ้ามีก็ควรที่จะโรยนะคะ เพราะเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยดินจะได้ไม่กระเด็นนะคะ หินโรยหน้ากระถางเนี่ยก็ใช้ใน มีประโยชน์ในเรื่องของเวลาเรารดน้ำแล้วเขาไม่กระเด็นนะคะ จากนั้นเราก็เอาเขา เราก็รดน้ำเขานะคะ การรดน้ำเนี่ยเราจะใช้วิธีการจุ่มแช่ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้วิธีการ รดน้ำก็ได้นะคะ แต่ทีนี้มุมเกษตรกำลังเพาะเมล็ดอยู่นะคะ ก็จะใช้วิธีการจุ่มให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะใช้วิธีการจุ่มแบบนี้ก็ได้นะ ให้สักพักหนึ่งพอเขาดูดความชื้นขึ้นมา แล้วเราค่อยเอาเขาไปวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะ เราอย่าเอาเขาไปวางไว้ในแดด 100% นะคะ เราควรที่จะเอาเขาไปวางไว้ในแดดรำไรก่อน พื้นที่ที่มีแดดรำไรก่อนนะคะ ให้เขาฟื้นตัวสัก 3-5 วันนะคะ หรือว่า 5-7 วัน แล้วเราค่อยเอาเขา ออกแดดก็ได้นะคะ หรือว่ารอให้ยอดเดินก่อน แล้วเราค่อยขยับเขาออกแดดก็ได้นะคะ ที่จริงสามารถที่จะ เอาเขามาวาง โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิป การทำจำนวนหรือว่าขยายจำนวนนิ้วทองนะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลดีๆ หรือว่าอะไรแนะนำเกี่ยวกับแคคตัสตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ใครมีเทคนิคที่ดีๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ